โบกขรณีสูตร ว่าด้วยสระโบกขรณี สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนสระโบกขรณี ยาว 50 โยชน์ กว้าง 50 โยชน์ ลึก 50 โยชน์ มีน้ำเต็มเสมอขอบ กาก้มดื่มกินได้ บุรุษพึงใช้ปลายหญ้าคาวิดน้ำขึ้นจากสระโบกขรณี เธอทั้งหลายจักเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือ น้ำที่บุรุษใช้ปลายหญ้าคาวิดขึ้นก็ดี น้ำในสระโบกขรณีก็ดี อย่างไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น้ำในสระโบกขรณีนี้แหละมีมากกว่า ส่วนน้ำที่บุรุษใช้ปลายหญ้าคาวิดขึ้นมามีปริมาณน้อย เมื่อเทียบกับน้ำในสระโบกขรณีแล้ว น้ำที่บุรุษใช้ปลายหญ้าคาวิดขึ้นมา ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนร้อย ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนพัน ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนแสน ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น ความทุกข์ที่หมดสิ้นไปของบุคคล ผู้เป็นอริยะ ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ผู้รู้แจ้ง นี้แหละมีมากกว่า ส่วนความทุกข์ที่เหลือมีประมาณน้อย เมื่อเทียบกับกองทุกข์ที่หมดสิ้นไป ซึ่งมีในก่อน ความที่ทุกข์เป็นสภาพยิ่งในเจ็ดอัตภาพมีประมาณน้อย ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนร้อย ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนพัน ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนแสน การตรัสรู้ธรรมมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ การได้ธรรมจักษุมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สาธุ สาธุ สาธุ